ว้าวอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะทุกคนที่ซัปโปโรค่ะ วันนี้หิมะตกจ้า ว้าว ไม่ใช่แค่ที่นิเซโกะหิมะจะตกอย่างเดียวนะคะทุกคนที่ซัปโปโรก็เราก็โชคดีเดินเจอหิมะตกเหมือนกันค่ะ เมื่อกี้ลงมาใส่หมวกไหมพรม อื้อหือถ้าเดินไปเนี่ยเนาะ แว่นเปียกแน่จ้ะก็เลยต้องไปเอาหมวกมาใส่ก่อน หนาวหนาวจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราจะไป survey ป้ายรถเมล์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนั่ง Airport Limousine Bus นะคะ จากที่ ป้ายรถเมล์ ที่ใกล้ๆโรงแรมเรานะคะ เดินไปประมาณ ห้าร้อย เมตร ไป survey ก่อน แล้วก็ไปถ่ายรูปตารางเวลา เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะนั่ง Airport Limousine Bus นะคะ กลับไปที่ สนามบินนิวชิโตเซะค่ะทุกคนก็เนี่ยค่ะ ถ้านั่งรถบัสไปนะคะ มันก็อยู่ราคาประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เยนเท่านั้นนะคะ แล้วก็คือไม่ต้องลากกระเป๋าขึ้นลง สถานีรถไฟเนาะ อันนี้ก็คือลากจากที่พักไป พอไปถึงป้ายรถเมล์ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยยก กระเป๋านะคะ ขึ้นรถบัส แล้วก็นั่งไปประมาณชั่วโมงกว่าชั่วโมงครึ่งก็ถึงสนามบินนิวชิโตเซะเลยค่ะทุกคน ก็คือพูดง่ายๆก็คือสะดวกสบายและราคาก็ไม่แพง หนึ่งพัน สามร้อย เยนเท่านั้นนะคะไปค่ะ เดี๋ยวไป survey กัน แล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะที่ป้ายรถเมล์ let's go ที่เมื่อวานนะคะ สงสัยว่าคนเขาออกกำลังกายกันยังไง เมื่อกี้เจอหนุ่มญี่ปุ่นเขาก็วิ่งออกกำลังกายด้วยทุกคน สุดยอดเลย คือเขาไม่วิ่งในยิมนะ ไม่วิ่งลู่วิ่ง แต่วิ่งเนี่ยบนพื้นหิมะแบบนี้เลยค่ะ ว้าว ฟินเล่สุดๆไปเลยค่ะ ณ ซัปโปโรฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นนะคะ นี่นะคะ เดินมาตอนแรกเราก็คิดว่าจะเป็นป้ายรถเมล์หลบแบบเมื่อวานเนาะ ไม่ใช่ เหลือบไปทางซ้ายเห็นป้าย For New Chitose Airport แล้วก็อยู่หน้า Hotel Resort Trinity เลยนะคะ นี่ประมาณนี้ คือแน่นอนมารอที่ป้ายนี้ได้เหมือนกัน แต่ป้ายเนี้ยไม่เหมือนป้ายเมื่อวาน เพราะป้ายเมื่อวานที่ผู้แวะไปดูอะเนาะ มันจะเป็นแบบ ป้ายรถเมล์จริงๆ ก็คือมีที่ หลบหิมะหลบหนาวอยู่ข้างในด้วยนะคะ เนี่ยก็คือวิธีดูง่ายๆก็คือเนี่ยเนาะ For New Chitose Airport แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นป้ายที่ เอส ยี่สิบเจ็ด แล้วก็มันก็จะบอกอย่างนี้เลย Airport Liner นะคะ ณ ป้าย Hotel Resort Trinity Sapporo ค่ะ นี่ Airport Limousine Bus Timetable นะคะ วิธีดูก็คืออย่างพรุ่งนี้ เราบินกลับตอนรอบ สิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงอะเนาะ สิบเอ็ดโมงห้าสิบหรือเปล่าไม่แน่ใจของ Air Asia เราก็ควรไปถึงสนามบินก่อนสักประมาณ สามชั่วโมงนะคะ ก็ว่าเก้าโมงจะไปถึงเนาะ แล้วก็ Airport Limousine เนี่ยมันจะวิ่งช้ากว่ารถไฟก็คือประมาณชั่วโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นเราน่าจะไปแบบ เนี่ยมันก็มีรอบเจ็ดโมงเห็นไหมเจ็ดโมงสิบเก้า เจ็ดโมงสามสิบสี่ เจ็ดโมงสี่สิบเก้านะคะ คือควรไปรอบนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าไปรอบแปดโมงอ่ะ เดี๋ยวมันจะไปถึงช้าเผื่อการจราจรติดขัดด้วย แล้วก็อันเนี้ยเนาะก็คือมีบริการสองยี่ห้อนะคะ เป็นชูโอบัสที่เรานั่งมาจาก เอ่อนิเซโกะมาซัปโปโรเนาะ ส่วนอีกยี่ห้อหนึ่งผู้จำไม่ได้ก็คือเนี่ยค่ะเห็นไหมสี เขียวกับสีแดงเนี่ยจะสลับกันมันก็จะบอกตรงนี้เห็นไหมอ่า แล้วก็ในราคา หนึ่งพันสามร้อย เยนเท่านั้นนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นป้ายตรงนี้ห่างจากที่พักเรา ห้าร้อย เมตรค่ะ แต่ไม่มีที่หลบหนาวนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันว่าเพื่อนๆจะลากกระเป๋ามาเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ พรุ่งนี้ค่ะ บาย นี่ค่ะรู้แล้วสีเขียวของ โฮโคตุโคสึนะคะ แต่ถ้าสีแดงก็คือชูโอบัสค่ะทุกคน คือตอนนี้เวลา เก้าหนึ่งแปด นะคะ แต่รถรอบต่อไปที่จะมีคือ เก้าหนึ่งเก้า นะคะ มาดูกันว่ารถบัสจะมาตรงเวลาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวรอดูค่ะ เออเมื่อกี้ก็เห็นคน ลากกระเป๋ามารอละ มีคนมายืนรอ แต่เขาจะหลบมุมอยู่ตรงนี้นะคะ นี่หน้า Hotel Resort Trinity นะคะ เดี๋ยวมารอดูกันแหมเรามา survey ก่อน เราจะได้รู้ว่าพรุ่งนี้เราเป็นยังไงค่ะ มาดูว่า รถบัสเวลามันวิ่งมาจะมาเป็นยังไง มันจะมาตรงเวลาไหม รอดูกันนะคะ นี่ก็เลยเวลา เก้าหนึ่งเก้า นะคะ ตอนนี้ เก้าโมงยี่สิบสอง ละ เลยมาสามนาทีนะคะ เราไม่เท่าไหร่ เรายังไม่ได้เดินทาง เราเห็นไหมคะ นั่นค่ะ แก๊งนู้นที่เขายืนรอ อ๋อ เหมือนจะมาละ โอเค อ๋อ นี่ค่ะ มาละ เลยมาสามนาที เนี่ยค่ะ Airport Liner นะคะ มาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าพรุ่งนี้เรารอขึ้นเนาะ แล้วมันมาเลทนิดหน่อย เราไม่ต้องตกใจนะคะ เราได้ขึ้นแน่นอนค่ะ Airport Liner นะคะ รอบเวลา เก้าหนึ่งเก้า ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาขึ้นที่ป้ายรถเมล์นี้กันนะคะ บาย นี่มีเจ้าหน้าที่คอยยกกระเป๋ารถเมล์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่นั่งก็ไม่เต็มมากนะคะ นี่ ประมาณนี้เลย ป้ายรถเมล์ เอส ยี่สิบเจ็ด ค่ะ รับรองได้นั่งแน่นอน สบายๆ ลากันไปด้วยบรรยากาศเช้านี้ค่ะ ที่ซัปโปโรนะคะ Morning Morning นะคะ <laughs> ตอนนี้เรารออยู่ที่ป้าย เอส ยี่สิบเจ็ด หน้าโรงแรม Resort Trinity Sapporo นะคะณเวลาตอนนี้ เจ็ดหนึ่งเก้า แล้วค่ะทุกคน แต่ว่ารถยังไม่มานะคะ เมื่อวานมาช้า สาม นาที เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะมาช้ากี่โมง รอลุ้นกัน โย มาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ เจ็ดโมงยี่สิบสอง นะคะ แต่ว่ารถยังเลี้ยวมาไม่ได้ค่ะ ติดไฟแดง มันจอดอยู่ตรงข้างหลังนู้นละ แป๊บนึง เดี๋ยวรอมันตี เฮ้ย เออ มันจอดอยู่ข้างหลังนะ เดี๋ยวรอมันตีโค้งมาก่อนค่ะ สภาพตอนนี้เป็นไงคะ
หนาวค่ะ
<laughs> กี่องศา ลบเท่าไหร่
ลบหกค่ะ
ลบหก ถ้าถามว่าหนาวไหม
สบายสบายอ่ะ
เออ โอเค อันนี้เขาเคยอยู่เมืองนอกมาก่อนนะคะ <laughs> รอไฟเขียวก่อนจ้า
สบายสบายคือขยับได้แต่ปากเลยสบายสบายอ่ะ
<laughs> คือถ้าใครมารอที่ป้ายรถเมล์เนี่ยเนาะ ขึ้น Airport Limousine Bus ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ามันจะมา late นิดนึง เพราะว่าเขาแวะรับตามจุดต่างๆ และป้ายของเราก็คือป้าย เอส ยี่สิบเจ็ด ค่ะทุกคน โอ้ ติดไฟแดงนานจัง เฮ้ย มีคนวิ่งออกกำลังกายยามเช้าด้วย สุดยอด นี่ ไปละ ว้าว คงจะหนาวน่าดู คนรอกันเยอะเลยนะคะ ไม่ใช่มีแค่เราอย่างเดียว มาแล้วจ้า นี่นะคะ มาละ อ๋อ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราตีตั๋วนั่งสบายๆได้ค่ะ โอเค อันนี้เป็นของสีเขียวนะคะ ฮะ นี่ ก็เลือกที่นั่งแล้วสิว่าจะนั่งไหนนี่นะคะ Airport Liner ค่ะ เดี๋ยวคนขับก็จะลงมาช่วยขนกระเป๋านะคะ นี่ น่ารักมาก นี่ เห็นไหมคนขับก็มาช่วยขนกระเป๋า น่ารักมากเลย เห็นไหม นี่ คนก็จะมารอขึ้นกัน หูวันนี้เยอะมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหนึ่ง รวมเราก็เป็น สิบสอง คนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นรถนะคะ Hey thank you โอเค นี่นะคะ ขึ้นมาละ อบอุ่น นี่คนยังไม่ค่อยเยอะนะ ลืมไปว่าขึ้นรถที่นี่เขาห้ามเสียงดัง เอานั่งฝั่งไหน โอเค เราเลือกที่นั่ง ตีตั๋วสบายๆไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจับเวลาดูว่าที่นี่ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะคะ เขาบอกว่าชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าเราจะถึงที่นู่นกันกี่โมง Let's go เจอกันที่นู่นเลยนะคะ คนนั่ง Airport Limousine Bus กันเยอะมากทุกคน ตอนแรกคิดว่าจะได้นั่งตั๋วกันสบายๆ ที่ไหนได้ <laughs> เยอะมากเลยต้องแบบมานั่งด้วยกันนะคะ มันคงสะดวกอะเนาะอย่างว่ามันไม่ต้องเอากระเป๋าแบบขึ้นลงสถานีรถไฟอะค่ะ
ที่เราอะจะไปนั่งข้างหลังเพราะว่าคนมันจะรีบนั่งข้างหน้าแล้วข้างหลังมันจะว่าง
อ๋อ
เราจะได้ขยับขยายได้เข้าใจ
โชคดีนะคะที่เราขึ้นต้นสายค่ะ คือขึ้นมาคนยังไม่เยอะ แล้วถ้าสมมุติแบบถ้าขึ้นไปแล้วป้ายอื่นมันคนเยอะนะคะ และที่นั่งเต็มเนี่ย เนี่ยมันจะมีเบาะเสริมเห็นไหมคะ อ้อมชีวิตอ้อมมองไม่เห็นเนาะ เนี่ยอันเนี้ยเบาะเสริมเนี่ยนะคะ อ่า มันก็จะคือดึงออกมาคนก็จะนั่งเป็นแถวกลางได้ค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปนั่งรถไฟ เอ้ย นั่งไปสนามบินกันค่ะ
ไปสนามบินจ้ะ
เนี่ยทุกคนพูดไม่ทันไร ป้ายนี้ ป้ายนี้นะคะ เป็นป้ายใหญ่ค่ะ ตรงสี่แยกซูซูกิโนะนะคะ เนี่ยแล้วคนเยอะมาก โอ้คือแบบโชคดีมากเลยเนาะที่เราแบบอยู่ตรงทางแล้วเราได้นั่งอ่ะอ้อม
ใช่
โอ้สุดยอด คนที่นี่เดี๋ยวรอดูนะคะว่าพอนั่งเบาะเสริมแล้วถ้าเบาะเสริมเต็มอะของญี่ปุ่นอะเขาจะทำยังไง เขาจะให้รอเที่ยวต่อไปหรือว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวรอดูกัน นี่
น่าจะเต็มอ่ะ
ฮะ
คนน่าจะเต็ม
ใช่เบาะเสริมเต็มเลยแหละรอบเนี้ย เนี่ยมาละใครต่อแถวหน้าก็โชคดีนะคะ เนี่ยถ้าตามป้ายใหญ่ๆที่มันมีซุ้มอย่างเงี้ยเนาะจะมีเจ้าหน้าที่เสื้อเขียวเห็นไหมเจ้าหน้าที่เสื้อเขียวคอยช่วยยกกระเป๋าค่ะ นี่เราช่วยคนขับรถเนาะคนขับรถก็ไม่ต้องยกคนเดียว แต่ป้ายที่เราขึ้นนะคะ ป้ายที่เราขึ้นอ่ะ มันเป็นป้ายเล็กพอมันเป็นป้ายเล็กปุ๊บ คนขับรถก็ต้องยกคนเดียว เพราะไม่มีเจ้าหน้าที่เสื้อเขียวอะค่ะ คอยช่วยยกค่ะ โอ้โหยาวไปสุดลูกหูลูกตาเลยจ้า
เราว่าเขาคิดมาแล้วเว้ย
ฮะ
ว่าป้ายเนี้ยคนจะเยอะต้องต้องทำเวลา
อ๋อ นะคะ ตอนนี้ยังไม่เต็มนะคะ เบาะเสริม ยังไม่เต็มค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าจะมีคนนั่งเบาะเสริมยังไง ตื่นตาตื่นใจมากอีฉัน ไม่คิดว่าจะได้เห็นคนนั่งเบาะเสริมจ้า
ลุ้นมากว่าใครจะมานั่งข้างๆ
ถูก เป็นหนุ่มรูปหล่อไหม
ไม่น่ากล้านะคะเพราะแถวนี้ผู้หญิงทั้งแถว
โอเคจ้า
และสี่แถวด้านนู้นด้วย
จ้า เขาไม่สรุปว่า
เขาไม่ให้ขึ้น
เขาเขาไม่ให้ขึ้นแล้วจ้ะ เออ เจ้าหน้าที่เขาจะนับกันคนจำนวนไว้เลย คนเสื้อเขียวอะเนี่ยเสื้อเขียว เห็นไหม อาจจะต้องรอรอบต่อไป เพราะรอบต่อไปมันใกล้กัน จากรอบที่เราขึ้นก็คือตรงป้ายเราเจ็ดหนึ่งเก้าเนาะ รอบถัดไปก็คือเจ็ดสามสี่ค่ะ ก็อีกประมาณสิบห้านาทีนะคะ จะเป็นรอบถัดไป อ่า ก็คือยังไงก็คือไปสนามบินทันแน่นอนค่ะ นิวชิโตเซะค่ะ
発車します。ご注意ください。
พวกนี้ก็ต้องรอรอบถัดไปนะคะ เนี่ยค่ะ คนเสื้อเขียว สรุปไม่มีคนมานั่งข้างสาวสวยนะจ๊ะ
เสียดายเลย
ยังไม่หมดนะคะ มีเข้ามาในตัวอาคารด้วยค่ะ ตอนแรกคิดว่าเข้ามาเช็คแบบเหมือนบขสเมืองไทยเนาะ แต่ว่าไม่ใช่ จะถามว่าทำไมอะไรนะ
ทำไมตรงนี้เขาไม่ให้ขึ้นทำไมตรงนี้เขาให้ขึ้น
พวกนี้น่าจะจองไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ไงเขาก็เลยนั่งเบาะเสริมตรงกลางละ เนี่ยก็จะเป็น อ๋อ เป็นเบาะแบบเก้าอี้อย่างนี้เห็นไหมเก้าอี้น้อย นะคะ ก็จะนั่งตรงกลางอย่างนี้ ตรงนี้น่าจะจองไว้เดาเอานะ เพราะว่าเหมือนมันรอในตัวออฟฟิศอะ
หรือหรือหรือไอ้นี่ได้ไหมอ่ะหรือเป็นป้ายสุดท้ายหรือเปล่า
หรืออะไร หรอ
เพราะว่าหลังจากเนี้ยทุกคนก็จะลงพร้อมกันเพราะถ้าคนใดคนหนึ่งในรถลงทั้งแถวกลางต้องลุกหมดเลยนะ
อ๋อ และแล้วนะคะ เราก็มาถึงสนามบินนิวชิโตเสะแล้วค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะคะ
はい、はい、ありがとうございます。
ありがとうございます。บ๊ายบา
Thank you. バイバイ。
ย เจ้าหน้าที่ก็น่ารักมากเลยค่ะありがとうございますแล้วก็ จ่ายเงินใช้บัตร ไอ ซี card ไม่ได้เนาะ เออ ต้องจ่ายเป็นเงินสดขอโทษทีลี่ เออ โอเคเนี่ยค่ะ ก็นั่ง Airport Limousine Bus มาเนาะ ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็คือจะมาจอดในตัวอาคารเลย เมื่อกี้ก็ไม่ได้หาข้อมูลดีๆเนาะ ตอนแรกคิดว่าใช้ ไอ ซี card ได้ แต่ความจริงก็คือใช้ไม่ได้ อือฮึ ก็ถือว่านั่งสะดวกสบายเนาะ คนก็ คนก็นั่งมาเต็มคันเลยค่ะ เออ แต่แปลกเนาะ มันตื้อตรงนี้ นะคะ พอเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บ มันก็จะบอกป้ายชัดเจนเลย นี่ ทางขวาไป domestic แต่เราไป international เราก็เลี้ยวซ้ายไปนะคะ ก็ ยิงยาวไปเลยค่ะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่อยู่ในซัปโปโรนะคะ แล้วจะเดินทางมาที่สนามบินนิวชิโตเซะค่ะ ทุกคนก็ไม่ถ้าไม่อยากลากกระเป๋าขึ้นลงแบบรถไฟใต้ดินแบบ เจ อาร์ Sapporo Station นะคะ ผู้ก็แนะนำค่ะให้มานั่งที่ Airport Limousine Bus นะคะ โดย Airport Limousine Bus เนี่ยนะคะ ก็คือถ้าเพื่อนๆพักอยู่สนามบินไหน เอ้ย พักอยู่ที่โรงแรมไหนนะคะ ก็สามารถดูจุดป้ายขึ้น รถ ที่ ใกล้กับที่พักเราได้ค่ะ โดยจุดขึ้นรถนะคะ ที่ใกล้กับที่พักเรานะคะ มันจะมีป้ายรถเมล์อยู่ตามจุดต่างๆค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกขึ้นได้ป้ายรถเมล์ที่ใกล้กับโรงแรมเราได้เลยนะคะ ก็อย่างผู้ขึ้นต้นทางเนาะ ก็คือมีที่นั่งให้เลือกที่นั่งเยอะนะคะ ก็ถือว่าสะดวกสบายเนาะ แต่สำหรับใครที่อยู่ท้ายๆสายอะเนาะ มันก็อาจจะต้อง ที่นั่งมันอาจจะ เต็มอะไรอย่างนี้เนาะ ก็แต่ว่ามันจะมีเบาะเสริมนะคะ ตรงกลางนะคะ อ่า บนกลางก็นั่งสะดวกสบายค่ะ ก็ระยะเวลาก็ใช้ประมาณเวลาชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็คือต้องจ่ายเป็นเงินสดเท่านั้น จ่ายเป็น ไอ ซี card หรือบัตรเครดิตต่างๆไม่ได้ ราคา หนึ่งพันสามร้อย เยนค่ะ ทุกคนก็ถือว่าสะดวกสบายมากค่ะ เผื่อเวลา รถติดด้วยนะคะ ทุกคนก็เผื่อเวลาแล้วก็มาถึงสนามบินก่อนสักประมาณ สามสี่ ชั่วโมงก่อนที่เราจะเดินทางค่ะ ก็ยังไงก็ลากันไปด้วยกับภาพน้องโดเรมอนนะคะ สัญลักษณ์ของสนามบินนิวชิโตเซะค่ะทุกคน ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเป็นกำลังใจให้ผู้ด้วยแล้วกันนะคะทุกคน แล้วไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย อืม